หุ่นยนต์สุดแปลกครับหน้าตาแปลกใหม่ที่ชื่อว่า ANYmal ครับผมเป็นหุ่นยนต์ที่จะเข้ามาช่วยจัดการงานด้านโลจิสติกครับโดยเจ้าหุ่นยนต์ ANYmal นี้ครับสะกดด้วย ANYMAL นะครับ ANYmal คล้ายๆ Animal นั่นเองนะครับพัฒนาโดยบริษัท Swiss-Mile ครับอยู่ในเมืองซูริกครับผมประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยรูปร่างมันครับถูกออกแบบให้มี 4 ล้อครับแต่มันสามารถที่จะทำการยืนตัวตรงครับเพื่ออาศัยล้อหน้าทั้ง 2 ล้อเนี่ยทำเป็นเหมือนมือครับในการยกแล้วก็วางสิ่งของได้ แล้วก็ในตอนนี้ครับหุ่นยนต์ดังกล่าวเนี่ยกำลังเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกอบรมครับเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติงานจริงครับเจ้าหุ่น ANYmal นี้ครับเป็นหุ่นที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากหุ่นยนต์4ขาของมหาวิทยาลัยด้านการวิจัยครับ ETH Zurich ครับผม ต้องการที่จะทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้สามารถที่จะวิ่งบนพื้นเรียบได้อย่างคล่องตัวครับดังนั้นเรียกว่ามันมี4ขาและมันก็มี4ล้อด้วยครับมีล้อที่ขับเคลื่อนจากมอเตอร์ครับมันสามารถที่จะทำความเร็วได้สูงมากนะครับสูงสุดถึง 22.32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและก็มีคุณสมบัติที่จะสามารถล็อกล้อของตัวเองเอาไว้ครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงแล้วก็เดินขึ้นบันไดได้หรือว่ายืนแบบ2ขาได้ครับ5 ปีที่ผ่านมานี้ครับงานวิจัยของ Swiss-Mile เนี่ยพยายามที่จะเน้นนะครับในการนำเอาแพลตฟอร์มหลากหลายรูปแบบครับเข้ามาใช้จัดการกับเรื่องของงานด้านขนส่งแล้วก็โลจิสติกครับเป้าหมายคือเน้นในเรื่องของความเร็วประสิทธิภาพและที่สำคัญก็คือความคล่องตัวครับและมันต้องสามารถที่จะบรรทุกสินค้าได้จริงด้วยนะครับเจ้าหุ่นยนต์ ANYmal นี้ครับมันมีความสามารถที่จะเคลื่อนที่แล้วก็ส่งตัวได้นะครับโดยอาศัยคุณสมบัติในการวิเคราะห์ข้อมูลจากแรงเฉื่อยครับของมอเตอร์ทั้ง 16 ตัวครับที่ติดไว้ที่ขาหรือล้อของมันครับแล้วก็ใช้ร่วมกับข้อมูลจากกล้อง จาก GPS แล้วก็จากเซ็นเซอร์ LiDAR ที่ติดเอาไว้ครับทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ครับผ่านบริเวณในเมืองนะครับในร่มกลางแจ้งต่างๆได้อย่างอิสระครับโดยปลอดภัยไม่ชนกับสิ่งกีดขวางหรือคนต่างๆครับแม้ว่ามันจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องบรรทุกของหนักกว่า 50 กิโลกรัมก็ตามก็ยังสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ครับโดยทาง Swiss-Mile ครับก็รายงานว่าหุ่นยนต์ ANYmal นี้ครับสามารถที่จะทำงานได้ประมาณ 2 ชั่วโมงครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับแล้วก็ด้วยความสามารถแบบนี้แหละครับที่เรียกว่ามีทั้ง 4 ขา 4 ล้อแต่ยืน 2 ขาได้ก็ทำให้มันมีคุณสมบัติที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากหุ่นยนต์มีขาหรือหุ่นยนต์มีล้ออื่นๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยในโหมดการยืนเนี่ยนอกจากจะทำให้มันสามารถใช้ล้อหน้าเป็นมือนะครับยังทำให้เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยมีวิสัยทัศน์และวิสัยทำการที่สูงขึ้นได้นั่นเองครับก็สามารถที่จะขยายขอบเขตการปฏิบัติการได้ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นการกดลิฟต์หรือการเปิดประตูด้วยมือหรือว่าล้อหน้าของมันนั่นเองครับซึ่ง เมื่อไม่นานมานี้ครับก็มีการแชร์วิดีโอครับที่เป็นผลการทดสอบของ Swiss-Mile นะครับซึ่งก็พบว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับในการทดสอบประสิทธิภาพของหุ่นยนต์ครับโดยมันจะต้องรับการทดสอบในการทำพฤติกรรมที่มีความซับซ้อนครับแล้วก็รูปแบบการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยทางนักวิจัยเขาเรียกว่า curiosity driven ครับก็คือขับดันด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับให้หุ่นยนต์เนี่ยมันลองกำหนดเป้าหมายในการจัดการสถานการณ์ต่างๆนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นพิจารณาในการเคลื่อนที่ผ่านประตูนะครับมองว่านี่คือประตูคือทางเข้าหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเลือกที่จะวางพัสดุที่มันขนส่งเนี่ยลงในกล่องให้เรียบร้อยครับโดยนักวิจัยระบุเพิ่มเติมครับว่าการเรียนรู้ดังกล่าวนะครับจะทำให้หุ่นยนต์ ANYmal นี้ครับสามารถที่จะปรับการปฏิบัติงานให้เข้ากับสถานการณ์แล้วก็สภาพแวดล้อมของการฝึกอบรมนะครับสำรวจวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็รับมือครับสิ่งที่เกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆได้ครับเมื่อเวลาที่มันครบข้อผิดพลาดก็สามารถที่จะใช้การเรียนรู้แบบนี้ในการแก้ไขได้ทันทีครับ
12 ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี IT และ OT ที่งาน Automation Summit 12 ธันวาคม 2566 ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part 1 Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part 2 Smart Management for Smart Manufacturing 2024. Part 3 Landscape of Smart IT and OT เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ www.automation-expo.asia หรือ Hotline 0822264787